เชื่อไหมคะว่ามีคำศัพท์หนึ่งคำค่ะ ที่คนส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอบผิด นั่นคือคำว่า interest interest แปลว่าอะไรในฐานะ verb หนึ่ง แปลว่าสนใจ สอง แปลว่ารู้สึกสนใจ สาม แปลว่าทำให้สนใจ คุณคิดว่าคำว่า interest เนี่ยค่ะ แปลว่าอะไรคะ ไหนใครตอบ หนึ่ง ตอบ สอง ตอบ สาม กันบ้าง คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะคะ เฉลยของคำตอบข้อนี้คือทำให้สนใจคือข้อ สาม นั่นเองค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าคุณแปลว่าสนใจเนี่ยค่ะ แล้วถ้าคุณกำลังเรียนไวยากรณ์อยู่ แล้วคุณยังตอบคำว่าสนใจ หรือรู้สึกสนใจอยู่ คุณควรจะเลิกเรียนไวยากรณ์เดี๋ยวนี้เลยค่ะแต่ไม่ได้พูดเกินจริงนะคะ ที่คุณควรจะเลิกเรียนไวยากรณ์ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าใน dictionary ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยคำว่า interest เนี่ยค่ะ มันแปลว่าทำให้ใครบางคนสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา interest เนี่ยค่ะไปใส่ในไวยากรณ์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ จะสังเกตได้ว่าไวยากรณ์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความหมายของคำคำนั้น เอาตัวอย่างง่ายๆ เช่นคำว่า find พอเวลาเป็น finding I am finding something คือฉันกำลังค้นหา เห็นไหมคะ ถ้าเราเรียนไวยากรณ์ก่อน โดยที่เราไม่มานั่งสนใจว่าไอ้คำที่เราได้มาเนี่ยความหมายมันเคลียร์ชัดหรือยัง ถ้าความหมายในตัวคำของมันยังเคลียร์ไม่ชัดมากพอ คุณดันไปเรียนไวยากรณ์แล้วเอาไวยากรณ์มาโปะกับคำนั้น คุณคิดว่าคุณจะได้ความหมายที่ถูกต้องไหมคะ ไม่มีทาง เพราะว่าคุณเปิด dictionary ไม่เป็น แล้ว dictionary ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ช่วยคุณไม่ได้ค่ะ ส่วนมากเลยมักจะให้ความหมายที่ผิดๆกับคุณอย่างที่คุณตอบเซฟมาว่า interest แปลว่าอะไร แปลว่าสนใจ หมายความว่าคุณอาจจะจำความหมายจาก dictionary ภาษาไทยภาษาอังกฤษมาแน่นอน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ผิด และมันไม่ได้แปลว่าสนใจ คุณ get แล้วนะ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีความสามารถในในการเปิด dictionary ที่ดีพอ ยังไงคุณก็ผิด ยังไงคุณก็เขียนผิด แล้วคุณก็จะไม่มีวันรู้สึกดีหรือมั่นใจมากขึ้นเลยว่า เอ้ย ฉันจะแบบ ฉันจะใช้ให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง คุณจะไม่มีวันนั้นค่ะ ถ้าคุณยังมีอาการแบบนี้ อัญเชิญไปลงทะเบียนคอร์ส Dictionary ที่ลิงก์หน้า bio ดิฉันได้เลยนะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างเลยค่ะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ